くりね。
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าทัย Japan ค่ะ วันนี้ป้าไทยก็พาเพื่อนๆมาชมซากุระนะคะที่ Fuireien นะคะเออสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ซากุระแต่ว่าก็ร่วงไปเยอะแล้วค่ะ วันนี้ป้าไทยก็เดินทางมาที่นี่โดยรถยนต์นะคะ ในระหว่างทางก็ได้เห็นภูเขาฟูจิซึ่งยังมีหิมะปกคลุมอยู่ค่ะ เอ่อมาที่นี่ก็เอ่อจะเห็นฟูจิด้วยนะคะ เพราะว่าอยู่ใกล้กับฟูจิที่นี่ก็อยู่ในจังหวัดShizuokaค่ะ ตอนนี้ป้าไทยก็ถึงทางเข้าแล้วค่ะเอ่อป้าไทยก็จะขับรถขึ้นไปข้างบนนู่นนะคะ เพราะว่าเอ่อมันเป็นทางยาวขึ้นไปจะเป็นเนินเขาค่ะ แต่ว่าไม่ใช่ว่าเขาสูงนะคะ เป็นตีนเขาค่ะ ดอกซากุระจะมีทั้งสองฝั่งนะคะ ยาวมากเลยค่ะ
놓아줄게 널 이제는 Leave me by But you still in my, my, mind, in my mind.
นี่ก็จะเป็นซากุระคลิปสุดท้ายของป้าไทยแล้วนะคะในปีนี้ค่ะ เพราะว่าซากุระเขาก็เริ่มร่วงหมดแล้วค่ะตอนนี้ เอ่อป้าไทยมาเมื่อวันที่ สิบสอง เมษาเขาก็ร่วงไปเยอะแล้วค่ะ แต่ก็ยังสวยอยู่นะคะ เอ่อต้องมาก่อนหน้านี้สัก ห้า วันค่ะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆจะมาชมซากุระถ้ามาแถวจังหวัดคานากาวะหรือว่าShizuokaเนี่ยป้าไทยแนะนำที่นี่ค่ะ Fuireien นะคะว่าสวยมากเลยค่ะ
사람들은 내게 말을 해 널 잊어버리라고. 넌 절대 좋은 남자가 아니래. 나만 모르고 있던 네 모습 바보 같아.
ที่นี่ก็จะได้รับคัดเลือกติดหนึ่งในร้อยของประเทศญี่ปุ่นนะคะ ที่เป็นจุดชมซากุระที่สวยงามค่ะ มีซากุระอยู่สองสายพันธุ์นะคะ ชื่อโซเมโยชิโนะกับยามาซากุระค่ะ เอ่อมีประมาณ แปดพัน ต้นค่ะ เอ่อแล้วก็สวยงามมากเลยค่ะ บานสะพรั่งอยู่ทั้งสองฝั่งถนนค่ะ
영원할 것만 같았던 그때의 너와 내가 다시 시작한다면 바뀌었을까? 그럴 리 없겠지. 넌 또 항상 내게 lie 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 Bye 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 leave me by. There's no reason why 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 reason why 놓아줄게
ที่นี่ก็สามารถนั่งรถไฟมาได้ค่ะ เอ่อ ต้องนั่งสาย เจ อาร์ โกเทงบะนะคะ แล้วก็มาลงสถานีที่ใกล้ที่สุดค่ะ ก็จะมีสถานีโกเทงบะนะคะ และอีกสถานีคือซูรุงะโอยามะค่ะ เอ่อ จากที่นั่นก็จะมีรถบัสต่อมาได้ค่ะ เอ่อ จากซูรุงะโอยามะก็นั่งประมาณ ยี่สิบห้า นาทีก็มาถึง Fuireien แล้วนะคะ แต่ว่าก็ต้องเช็คเส้นทางด้วยนะคะ ป้าไทยดูในอินเทอร์เน็ตวันพุธรถบัสเขาจะหยุดทำการนะคะ ก่อนมาก็เพื่อนๆเช็คเส้นทางเก่งอยู่แล้วค่ะ เพื่อนๆเช็คดูก่อนนะคะ
더는 참을 수 없을 것 같아. 매번 거짓말로 흔들어 난 나를 모든 게 다 상처로 남아. 이미 어긋나버린 너와 나 하루하루 쌓여가고 있는 식어버린 내 맘 이젠 내겐 이 자 린 없 어
ถ้าเพื่อนๆสงสัยอะไรเกี่ยวกับคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาถามกันได้นะคะ เอ่อ ป้าไทยก็จะตอบเท่าที่จะตอบได้ค่ะ แต่ถ้าตอบไม่ได้นี่ป้าไทยก็จะไปหาข้อมูลมาตอบให้นะคะ
Bye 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 leave me by. There's no reason why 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 reason why 놓아줄게 너
วันนี้ลมพัดแรงค่ะ กลีบซากุระก็จะลอยพลิ้วมาตามลมก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ใกล้ๆบริเวณนี้ก็จะเป็นสุสานใหญ่ค่ะ แล้วตรงสุสานนี่ก็จะมีดอกไม้หลากหลายสีสวยงาม ซึ่งบานพร้อมกับซากุระ แล้วก็สามารถมองภูเขาฟูจิเห็นด้วยนะคะ สวยงามมากค่ะ
이젠 아까워 견딜 수가 없는 걸. 이제 너는 내 안에 없어. 후회와 또 미련도 더는 없어. 사람들은 내게 말을 해 널 잊어버리라고. 넌 절대 좋은 남자가 아니래. 나만 모르고 있던 네 모습 바보 같았던 나. Bye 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 leave me by. There's no reason why why
เดินลงมาหน่อยก็จะเป็นร้านของฝากกับร้านอาหารนะคะ เอ่อ ป้าไทยก็แวะทานอาหารตรงนี้กันค่ะ
But you still in my my mind in my
แล้วจากจุดนี้ถ้าอากาศดีก็จะมองเห็นฟูจิด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นรถบัสที่รับส่งระหว่างสถานีรถไฟกับ Fuireien ค่ะ ที่ป้าไทยบอกไปเมื่อกี้ค่ะ
그때의 너와 내가 다시 시작한다면 바뀌었을까? 그럴 리 없겠지. 넌 또 항상 내게 lie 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 lie. Bye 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 leave me
เดินไปเดินมาก็ชักจะหิวค่ะ เอ่อ ป้าไทยก็เลยแวะทานอุด้ง ส่วนสามีก็เส้นโซบะกับอุด้ง แล้วก็มีเทมปุระค่ะ อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ
Bye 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 leave me by. There's no reason why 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 reason why 놓아줄게 널 이제는
เส้นอุด้งก็จะนุ่มเหนียวหนุบๆค่ะ
Silly my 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 leave my mind.
ถ้าตั้งสติทำบุญก่อน ตอนกลับบ้านนี่ป้าไทยก็จะนั่งรถผ่านสถานีซูรุงาโอยามะค่ะ เอ่อ ป้าไทยที่บอกไปเมื่อกี้นะคะ ที่ว่าให้นั่งรถบัสจากนี่ไป Fuireien นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสถานีเล็กๆนะคะ สาย เจ อาร์ โกเทงบะค่ะ เนี่ยค่ะตารางรถบัส แต่ว่าวันพุธนี่เขาจะหยุดนะคะ แล้วก็วัน วันหยุดอย่างอื่นอาจจะหยุดอีกค่ะ ต้องเช็คก่อนนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ ซากุระงวดสุดท้ายแล้วนะคะ เอ่อ ป้าไทยก็ขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ป้าไทยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ